เต็มอิ่มไม่ถึงใจ ถึงไหนก็ถึงกัน ถ้าหากดุเด็ดเผ็ดมันก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับสวัสดีครับพบกับผมตั๊กณภัสกรกับรายการถึงพริกถึงขิงครับท่านผู้ชมครับเรามาเรื่องราวอีกหนึ่งอุปกรณ์สำคัญในครัวซึ่งปัจจุบันนะครับต้องบอกว่ายังคงมีให้ใช้อยู่แต่ว่าสำหรับผมแล้วผมชอบ อุปกรณ์ชนิดนี้มากเพราะทำมาจากธรรมชาติครับทำมาจากไม้เอ้านึกออกแล้วยังไม่ทราบได้ผมพูดอยู่ข้างหลังผมเนี่ยมีกองพะเนินเทินทึกเลยเพราะตรงนี้เรามาเรื่องราวของ เขียงครับน่าเขียงนี่แหละที่เราใช้สับท่านผู้ชมครับ น่าสนใจไหมเขียงใหญ่ๆเขียงเล็กๆมันทำอย่างไรมันเริ่มต้นมาจากอะไรเอาเป็นว่าวันนี้ครับเรามาอยู่ที่นี่ครับ หมู่ 9 บ้านสิงห์อำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีครับที่นี่เขาทำเขียงกันแล้วเขาทำมานานแล้วถามเจ้าของกันเลยดีกว่าน่าจะเป็นทายาทนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับอันนี้คือคุณน้องมีน
ค่ะ
น้องมีนเป็นทายาทรุ่นที่เท่าไหร่คะ
อ๋อโอ้ย เยอะ
โอ้
ยาว
หายไปทางมองไปทางบุปการี <laughs> ยังไม่ทราบรุ่นที่3 4
ใช่ ปู่ก่อนปู่แล้วก็ปู่แล้วก็มาพ่อ
โอ้พี่กรณ์ปูอีกเหรอโอ้พี่กรณ์ปูอีกเหรอฮะร่วมๆกี่ปีแล้วตอนนี้
แล้วก็มา ใช่ 50แล้วค่ะ50กว่าปี
50 ปีจริงๆนะครับอย่างที่บอกนะฮะที่นี่ครับเขียงแม่สุนีเมื่อกี้พูดกับท่านผู้ชมไปแล้วมันทำมาจากไม้
ไม้มะขามค่ะ
มะขามอย่างเดียวเลยเหรอครับ
อ๋อไม้มะขามต้องเป็นไม้มะขามอย่างเดียวค่ะไม้อื่นทำไม่ได้
ไม่ได้เลยพี่ตั๊กเนี่ยอยากจะรู้ว่าเรื่องราวของไม้มะขามมันดูกันอย่างไรมันเริ่มต้นจากต้นมะขามยังไงต้นมะขามอะไร
อ๋อ ต้องใช้ขนาด
มาแล้วครับไม้ลอยมาแล้ว <laughs> มาไปเลยฮะ
ไหนอะไร
อันนี้พ่อใช่ไหมฮะ
ค่ะนี่ค่ะ
สวัสดีฮะ
ครับ
อันนี้คุณพ่อคอนวินนะฮะนี่ปักที่เสื้อเลยนะฮะ
ครับผม
ใช่
คอนวินศรีกฤษณรักษ์ แต่ที่ผมมาถามเรื่องนี้ครับเริ่มต้นไม้มะขามเขาดูต้นกันยังไงแล้วมันใช้ไม้มะขามแบบไหน
เป็น
ไปดูได้ไหมฮะไปดูได้ไหมฮะ
ได้ค่ะเดี๋ยวไป
ได้ครับเดี๋ยวไป
พูดตรงนี้คงไม่รู้ขอไปดูต้นเลยดีกว่า
ชมที่
ห้อง
ได้
ต้นเลยครับ
แถวนี้มีใคร
ครับผม
ใช่
พาผมไปฮะ
เดี๋ยวไปด้วยกันเลยครับ
ไปตรงนี้
ไปด้วยกันเลยครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับคุณพ่อครับเชิญครับคุณลูก
โอ้ค่ะ
มาตามมาไปดูกันต้นมะขาม มะขามที่จะมาทำเขียงได้อย่างน้อยควรจะมีอายุเท่าไหร่
ก็ชัก20 ปีก็โอเคแล้วครับ
โอ้
อย่างต้นนี้ประมาณชัก
เนี่ยค่ะ
30 ปีครับต้นนี้
โห
30 35งูเขียวครับ
โอ้ตกใจเลยมองไปเอ้าต้นมะขามมันมีงูแต่ผมคงไม่เข้าไปดูใกล้ๆแล้วนะฮะเพราะว่ามันมีงูอยู่
ใช่
ท่านผู้ชมอยากเข้าไปใกล้
เดี๋ยวโดนฉก
แต่กล้องเข้าไปเอง
ตากล้องซูม
เข้าไปสิกล้องเข้าไปเลยกล้องเข้าไปเลย เข้าหางไม่ไหม้นะไม่เป็นไรหางไม่ไหม้แต่ใครจะเข้าล่ะ ต้น30 ปีใหญ่ขนาดนี้ ต้น80 ปี จะมีงูไหมไม่ใช่ต้น80 ปีต้นจะใหญ่ขนาดไหนปะ เชิญครับเชิญครับ
ครับผม
เนี่ยครับ เนี่ยแหละครับ
ใช่
อันนี้คือต้นที่บอกว่าอายุ
80
80 ปี
ค่ะ
แต่ว่าแถวนี้เขาก็ปลูกมะขามกันมานาน
ครับผม นานแล้วครับ
แต่ว่าทุกวันนี้มันก็น้อยลงไป
น้อยลงครับเพราะทำมา
ที่เอาไปทำเขียงนี่เพราะอะไรครับ
แข็งความทนของมะขามเหมาะสำหรับทำเขียงครับสับแล้วมันไม่ติดมีด
ครับไม่ใช่ไม้อื่นนะ
ครับ ไม่ได้เลยครับ
ไม่ได้เลยแต่มันไม้แข็งกว่านี้ก็ไม่ได้
ครับผม
แปลกดีนะฮะอ่ะจากตรงนี้ไปผมถามว่าอันนี้เป็นมะขามอะไรมะขามหวานมะขาม
อันนี้เป็นมะขามเปรี้ยวครับ
อ๋อต้นมะขามเปรี้ยวมะขามหวานได้ไหม
มะขามหวานจะทำไม่ได้ครับมันไม้มันแตกครับ
ไม่ได้ อ๋อ
ต้นมันป้อมด้วยค่ะ
ต้น
มันต่างกันอย่างนี้
มันเล็กครับ
ต้นเล็กมากทำไม่ได้ค่ะ
อ๋อเหรอครับ อ๋อมะขามเปรี้ยวต้นใหญ่กว่า
ครับผม
ถ้าเกิดว่าปลูกมะขามเปรี้ยวก็แปลว่าเก็บฝักไปขายได้เก็บใบไปขายได้
ใช่กิ่งได้
ใบอ่อน กิ่งได้ได้หมดเลย
ไปทำฟืนได้หมดเลย
เอา เห็นต้นกันละโอเคครับงั้นไปลงงานกันเลยดีกว่าเชิญครับ
ครับ
ค่ะ
เอาละไปดูครับว่าเขาแปรรูปกันอย่างไร
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
ครับกลับมาสู่ช่วงนี้ครับท่านผู้ชมครับจากที่เราไปดูต้นมะขามมาแล้วนะครับเห็นแล้วครับต้นที่80 ปีต้นที่30 ปีตอนนี้มันเป็นช่วงของการเริ่มต้นนะครับแปรรูปใช่ไหมฮะคุณมีนอันนี้คุณพ่อกำลังไปขับรถออกมานะฮะ
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะไปตักไม้มา
เริ่มตั้งแต่อันนี้คือการนำไม้ลำเลียงเข้ามานะฮะ
ใช่ค่ะขึ้นแท่นเลื่อยเลย
ขึ้นแท่นเลื่อยครับท่านผู้ชมครับ อันนี้คือการเรียกว่าอะไรฮะ
ก็ หั่นแผ่นครับ
หั่นแผ่น
หั่นแผ่นก่อนครับ
นี่ โอ้อันนี้เสียงเบานะฮะ
ครับผม
ทำไมต้องบาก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 แล้วค่อยตัด
เบาะไม่ให้ไม้มันลั่นกลางครับ ถ้าไม่เบาะแล้วไม้มันจะลั่นจะมี
อ๋ อเหรอฮะ
ดิ้นดิ้น
รอยแตก
หมายความว่าถ้าเกิดผมตัดไปเลยตัดไปเลยตัดไปเลยมันจะลั่นกลางแต่ว่าแตกหมดเลย
ครับ ครับผม
อ๋อเป็นเทคนิคการตัดนะฮะ ขั้นตอนที่สองเป็นไงฮะอันนี้
อ๋อขั้นตอนที่สองนี่คือการกลึงข้างอ่ะคือกลึงที่เป็นเปลือกไม้ออกให้เหลือแต่เนื้อไม้ข้างใน
เขาเรียกอะไรนะ
กลึง
อ๋อกึ่ง
กลึงค่ะ
โอเคครับขอบคุณนะมาขั้นตอนต่อไปครับ จากการกลึงข้างไปไหนต่อครับ
เก็บหน้าให้เรียบนะครับ
อันนี้เก็บหน้าให้เรียบนะครับอ๋อเก็บหมายถึงว่าเก็บหน้าเขียงให้เรียบร้อย
อันนี้เรียกว่ากบ ใช่ครับผม ต้องเก็บสองหน้าให้เรียบ
โอ้
ครับ
นี่เรียบกริบเลยนะ ไอ้เขียงที่บ้านที่ขึ้นลาแล้วเอามาทำอย่างเงี้ยมันออกไหม
ไม่ออกค่ะ
ไม่มา
ไม่เข้าไปเนื้อไม้นะ
มันจะ
มันกินเนื้อไม้ไปแล้วมันก็จะอยู่อย่างนั้นเลย
นี่เสร็จแล้วครับหนึ่งแผ่น
เรียบร้อยอันนี้หนึ่งแผ่นนี่คือการเก็บ
หนึ่งขั้นตอนนี่
นี่คือการเก็บ
หน้า
หนึ่งขั้นตอน
หน้า
จากอันนี้ไปเก็บหน้าเขียงเรียบแล้วทำไงต่อฮะ
ต้องไปขั้นตอนสุดท้ายครับคือกึ่งกลมครับ
อ๋อใช่มันยังไม่กลมท่านผู้ชม
ครับ
ใช่ค่ะ
มันต้องทำให้กลมยังไงฮะไป
ผม
นี่ค่ะ
ไหนฮะ
ต้องเข้าแท่นนี้เลยครับ
นี่ค่ะแค่นี้
ไปเลยฮะมาข้ามขั้นตอนมานี่เลย
ครับ
อันนี้คือขั้นตอนที่4ขั้นตอนสุดท้าย
นี่คือการกลึงกลมค่ะด้านข้างให้มันกลม
อ๋อ
ตอนแรกมันยังไม่กลม
อันนี้ขั้นตอนสุดท้ายนะที่อันนั้นเป็นที่ซ้ออะฮะซ้อข้างอะฮะ
นี่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะมัน
กึ่งข้าง
เป็นเขาเรียกหิน
กลึงข้าง
ครับผม
ก็จะได้ขี้เลื่อยขี้เลื่อยจะไปกองอยู่นู้นหมดเลย
อ๋อ
ขี้เลื่อยนี่ก็จะมีลูกค้ามารับไปเป็นเชื้อเพลิงเหมือนกัน
อันเล็กอันใหญ่ ไม่ต้องห่วงนะฮะ นี่ใช้กาวนะ
เราก็ไปวัดอีกทีนึงว่าเป็นเบอร์ไหน
อ๋อเขาปรับจากนู่นฮะมันจะใหญ่จะเล็กก็ไม่มีปัญหา
เดี๋ยวขั้นตอนสุดท้ายคือไปวัดแล้วก็ลูกค้าก็จะมารับ
โอเคครับ ตรงนี้เราได้เห็นแล้วอันนี้สังเกตว่าสุดท้ายแล้วเขาแยกนะฮะคุณผู้ชมครับเครื่องเขาแยกก็ดีฮะที่เห็นนั่นเป็นอะไรฮะ
เดี๋ยว
ขี้เลื่อยค่ะ
เป็นใบขี้กบครับ
ที่เลื่อย เป็นที่กบซึ่งอันนั้นขายได้นะ
ตัวนู้น ได้ครับ
ได้
ยังขายได้แล้วที่เหลือไม้นั้นคือยังเอาประโยชน์ได้อีกเป็น
ถ้ารถ
ใช่ค่ะ
ครับผมเป็นฟืนครับผม
ฟืนอย่างที่บอก มีทั้งฟืนชิ้นเล็กและฟืนชิ้นใหญ่
และปืนใหญ่
คุณพวินบอกว่าเป็นเชื้อเพลิงที่ดีที่สุด
ครับผม
เอาไปเผาถ่านแล้วดีที่สุดด้วย
ครับผม
ใช่ค่ะ
จริงเหรอฮะโหผมเพิ่งทราบนะครับแปลว่าประโยชน์ครบนะฮะไม่มีทิ้งเลย
ได้
ไม่ค่ะ
แล้วตัวที่เลือดปนๆเนี่ยฮะ
ขายได้หมดครับเข้าโรงย้อม
ขายได้หมด ไม่ธรรมดาครับใช้หลายอย่างครับประโยชน์อ้าวจากตรงนี้ไปขั้นตอนนู้นเลย
อันนี้ ขั้นตอนสุดท้ายครับวัด
จากนี้แปลว่ากลมแล้ว
ครับ
อืม
ไปวัดเลยนะว่ามีไซส์อะไรบ้างมาตามมาดูครับเห็นมาเลยครับเฮีย
ครับ
<laughs> ขาวสวย
มาแล้วฮะอันนี้มาขาวสวยนะฮะเนียนเลย
ครับ
อืม
เชิญเลยครับ
นะครับ เรียบเรียบ อันนี้เป็นคุณแม่
วัดเลยวัดตรงนี้เลย
นี่ค่ะคุณแม่สุนี
ชื่อของที่นี่เลยฮะเขียงแม่สุนีทีนี้ถามเลยดีกว่าเจ้าของเขียงเขาต้องมีความรู้นี้ท่านจะได้ซื้อไปอย่างถูกต้อง
ใช่ค่ะ
สมมติว่าผมซื้อเขียงไปอันนี้ราคาเท่าไหร่ฮะ อันนี้กี่นิ้ว
อันนี้ประมาณ8 นิ้ว50 บาท
8 นิ้ว
ไปนี้50 บาท50 บาทราคาหน้าโรงงาน อันนี้กลับบ้านถ้ากลับบ้านไปอย่างเงี้ยขึ้นราแน่
ใช่ค่ะ
คือว่า เราจะลงถังแช่น้ำเกลือ
แช่น้ำเกลือ
แช่สัก1 คืนหรือ 2 คืน
แต่ว่าน้ำเกลือต้องเป็นน้ำเกลือเข้มข้นนะฮะ
ใช่
แช่ไว้กี่วันฮะ
ถ้าจะให้ดีมันก็ต้องนานหน่อยแต่ถ้าจะใช้เลยก็ 2-3 วัน
อ๋อแต่นานหน่อยดีกว่า
ครับ
อ๋อต้องแช่น้ำเกลือท่านผู้ชมก็แปลว่าถ้าเกิดว่าผมไม่มั่นใจผมไปเจอตลาดที่เขาซื้อจากที่นี่ไป เขาไม่ได้แช่ที่นี่ถูกไหมล่ะ
ใช่
เขาต้องไปแช่ให้เราที่นู่นซึ่งบางเจ้าเขาไม่ได้แช่นั่นแปลว่าเพื่อความชัวร์ถ้าท่านจะเจอเขียงที่ไหนเจอเขียงไหมท่านไปแช่เองได้ไหมฮะ
ใช่
ได้ครับ
ได้ค่ะไปแช่
อ๋อ
ใช้เกลือครับ
เองได้
ใช้เกลือ
แล้วก็สารส้มสักหน่อยหนึ่งครับสัก
ก้อนหนึ่ง
อ๋อสารส้ม
ก้อนหนึ่ง
ก้อนเล็ก
ด้วยฮะสารส้มไปแกว่งหน่อยนึง
กัดขาว ครับ ใส่ไปเลยครับรวมเลย
อ๋อใส่ไปเลยนะฮะใส่ไปเลยแล้ว
ๆเดี๋ยวละลายเดี๋ยวละลายเอง
ก็เกลือ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แช่ไว้เลยกี่วันฮะกี่วันเอาแบบชัวร์ๆเลยกี่วันฮะคุณคอวิน
วัน 3 วันก็ได้ครับ
3 วัน
แล้วตาก
ขึ้นมารับรองเขียงท่านไม่ขึ้นราเลย
ต้องมาตากแดดอีกครับ
ตากแดดให้แห้งอีกสัก
ครับสัก
ใช่
2 แดด
2 แดดตากให้แตกเลยครับ
อ๋อให้แตกเลยใช่ไหมฮะ
เดี๋ยวเวลาเข้าร่มแล้วมันจะคืนตัว
เข้าร่มแล้วเดี๋ยวหุบ
อ๋อเหรอฮะ
เองใช่
ครับ
อ๋อมหัศจรรย์ผมเพิ่งทราบมันคืนตัวได้ด้วย
ครับ
มันจะแตกมาให้เห็นเลยพอ
ใช่ค่ะ
ใช่
เข้าลงปุ๊บมันยุบกลับเหมือนเดิม
ครับ
ใช่
ไม่เคยเห็นอันนี้เป็นความรู้ที่ดีครับขอบคุณมากเก็บความรู้นี้ดีมากแน่นอนที่สุดครับวันนี้เราได้เห็นเรื่องราวดีๆครับ
พัดลม
เขียงไม้มะขาม เราได้ทราบแล้วนะฮะว่าเราใช้ไม้มะขามไม้มะขามดีสุดนะฮะและคุณภาพดีด้วยเอาละครับวันนี้เราได้เขียงแม่สุนี ขออนุญาตต้องบอกว่า จริงๆเรามีใช้เขียงที่ของเราเนี่ยเป็นเขียงไม้อยู่แล้วแต่วันนี้ผมก็คิดว่าเราก็น่าใช้เขียงนี้ครับที่รายการของเราบ้างเนาะก่อนจะจากกันวันนี้ใครก็ตามครับที่สนใจเรื่องราวของเขียงผมเชื่อว่ามีกี่เจ้าในประเทศที่ทำแบบนี้
ไม่ค่ะ
ที่ว่าทำเป็นเครื่องมือแบบนี้
ที่เป็นญาติกันเลยอย่างเงี้ย
อยู่ที่จุดนี้ก็มีประมาณ4 เจ้าครับ
สี่โล
ราชบุรีนะฮะ4 เจ้า
ครับ
ต่างจังหวัดอื่นมีไหมฮะ
ต่างจังหวัดจะเป็นเครื่องมือคนละแบบกันครับ
ซึ่งคนละแบบกัน
คือใช้แรงงานคนแบบ
อ๋อ
ไม่ได้ใช้เครื่องมือเครื่องจักร
ครับแต่อันนี้ต้องบอกว่าอันนี้เขากล้ามาเปิดเผยกับเราต้องบอกว่าเป็นความรู้ที่ดีมากนะต้องบอกว่าขอบคุณเขามากและที่สำคัญเขาทำมา50 ปีแล้วเขาทำมาจนอยู่ตัวแล้วเขาทำมาตลอดเวลาแล้วทุกวันนี้เขาก็ยังทำอยู่และต้องทำตลอดไปด้วยเพราะว่าเป็นธุรกิจของครอบครัววันนี้ต้องขอบคุณมากครับคุณคอวินคุณแม่สุนีแล้วก็น้องมีนขอบคุณมากค่ะ
ค่ะค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับก็จากการใครก็ตามอยากได้เขียงแบบนี้อยากรู้อยากได้เอาหน้าโรงงานเลยโทรศัพท์มาเขียงไม้มะขามแม่สุนีคอนวิน
ไม้มะขามแม่สุนี ศรีกิษณรัตน์ค่ะ
ศรีกฤษณรักษ์นะครับชื่อยาวนะเนี่ย
ค่ะแต่ถ้าเข้า Google พิมพ์ว่าเขียงไม้มะขามก็ขึ้นแล้วค่ะ
อ๋อโอเคมีเขี้ยวเดียวใช่ไหม
ขึ้นง่ายใช
โอ่เคครับเขียงไม้มะขามแม่สุนีจำแค่นี้พอเลยเปิดใน Google ก็เจอแล้วนะฮะโอเคครับเรื่องราววันนี้ต้องขอบคุณมากครับ
ใช่ ค่ะ ค่ะ
เอาละขอบคุณค่ะขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับเรื่องราวดีครับช่วงหน้าครับเดี๋ยวเขียงเอากลับไปแน่นอนครับเราใช้เขียงอันนี้ดูบ้างนะแหมต้องบอกว่าเราต้องสนับสนุนส่งเสริมอุปกรณ์ดีๆแบบนี้ในครัวเรือนกันบ้างนะครับเพราะว่ามันอยู่ในประเทศของเราเองช่วงหน้ากลับไปทำอาหารอร่อยๆกันครับถึงพริกถึงขิงเดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ
ก็ต้องถึงพริกถึงขิง ก็ต้องถึงพริกถึงขิง
สนับสนุนโดย ซอสหอยนางรมสูตรเข้มข้นตราเด็กสมบูรณ์ใหม่หอมอร่อยยิ่งขึ้น ผลิตภัณฑ์น้ำมันโอลีน อยากเห็นคนไทยมีจิตใจที่แข็งแกร่ง มีร่างกายที่แข็งแรง วุ้นเส้นตราหงเหนียวนุ่มอร่อยเต็มคุณภาพอ๋อ นี่นะเราตัดมะขามบนเขียงมะขามครับกลับมาสู่ช่วงนี้ครับถึงพริกถึงขิงครับเราไปดูเรื่องราวของการทำเขียงจากคุณแม่สุนีที่จังหวัดราชบุรีต้องบอกว่าเราได้เห็นเรื่องราวของการทำเขียงเขียงจากไม้มะขามเขียงแม่สุนีเราได้เห็นเรื่องราวของมะขามดังนั้น มันใกล้เคียงกันเราก็เลยได้มะขามมาด้วยเลยเพราะว่าไหนๆก็ไปเรื่องของเขียงไม้มะขามแล้วเราจะทำน้ำพริกให้ท่านผู้ชมกินกันน้ำพริกที่ว่านี้คือน้ำพริกมะขามอ่อนหมูสับโอเคมันต้องโขลกครับเครื่องที่โขลกโอเคมาดูก่อนอันนี้คือมะขาม นี่คือหมูเนื้อแดง ส่วนอันนี้พริกขี้หนูนะครับ ส่วนอันนี้กุ้งแห้ง อันนี้กระเทียมเริ่มต้นจากการสับหมูก่อนนะ ปกติถ้าเราไปใช้เขียงใหญ่ๆแล้วเราเห็นอย่างนี้ ความรู้สึกของผมคือการใช้มีดมันรู้สึกว่ามันไม่มันนะ นี่เรานี่ครับอีโต้ สับผมว่ามันกว่าเยอะเลยนะ อ่ะผมว่า น่าจะพอได้สำหรับการ สับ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  พอสำหรับวันนี้ครับหมูสับเราพอใช้ได้แล้วแหละผมว่า ขั้นตอนต่อไปของเราหลังจากสับหมูเสร็จแล้วครับเราจะมาโขลกกันอะไรโขลกยากสุดผมขออนุญาตโขลกอันนั้นก่อนนะครับกุ้งแห้ง ครับผมชอบครับมันฟูดี โอเคเราเริ่มกันต่อครับผมก็เริ่มได้แล้วครับจากกระเทียมและพริกบุบเบาๆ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 แล้วก็ใส่แรงไปเรื่อยๆครับกระเทียมก็จะค่อยเริ่มแหลก อันนี้พริกครับพริกขี้หนู ใช้ทั้งก้านเลย เอาออกสักหน่อยเถอะ <laughs> เอาประมาณนี้พอโอเค เอาละครับผมว่าอันนี้มันแหลกพอแล้วก้านเราก็โขลกให้แหลกนั่นเองครับออกแรงสักนิดนึงแต่มันได้ความหอมครับผมก้านพริกขี้หนูอันนี้คือมะขามแน่นอนผมเอาตรงที่เป็นเมล็ดแล้วก็เยื่อหุ้มเมล็ดออกไปแล้ว อ้าวใส่หมดเลยผมชอบให้มีเกลือสักนิดนึงเกลือจะช่วยรักษาสีของมะขามด้วยครับท่านผู้ชมครับมันได้กลมกล่อมด้วย อันนี้ต้องเบาๆมือหน่อยนะครับ ไม่ใช่อะไรนะครับมันกระเด็นครับ เอาละครับ ผมว่ามันแหลกดีแล้ว สิ่งที่เราตำก็คือกุ้งแห้งใส่เข้าไปอีกครับ ฟูฟ่องดีเหลือเกิน เป็นเนื้อเลย ครับโขลกให้เป็นเนื้อเดียวกันสักนิดนึงเท่านั้นเอง สีเขายังคงเขียวสวยอยู่นะครับ เอาละ ยังครับยังขั้นตอนต่อไปเราจะใส่หมูลงไปโขลกในนี้นี่แหละชับ ผมก็จะโขลกมันไว้อย่างนี้ ให้มันเป็นเนื้อเดียวกันเนื้อเหนียวเหนียวรวมกันอยู่ในนี้แหละ ชึ่งชึ่งเอาละครับผมก็โขลกสมันมือเลย เนื้อเนียนละเอียดเข้ากันได้ดีพอสมควรสำหรับผมพอใจอ้าวพักอันนี้ไว้ก่อนอันนี้เป็นใบตองธรรมดาท่านก็เจียนมาถึงให้เท่าๆกันอย่างเช่นอย่างเงี้ยครับก็ให้มันเท่าๆกันเอาออกไปประมาณนี้คือผมอยากให้มันเป็นทรงกระทงที่สามารถจะวางของจะว่าจะเป็นน้ำพริกก็ดีผักก็ดีอันนี้ก็กะว่าจะใส่สัก2อย่างครับท่านผู้ชมครับคือ1อันหนึ่งเป็นน้ำพริกของเราอีกอันหนึ่งเป็น ไข่ ไม่มีอะไรมากครับตั้งไฟไว้ เหลืองผัดขาวทอด ขาวดีกว่าครับเอาใส่นิดนึงครับไม่เยอะ นิดหน่อยพอแล้วโอเคนะครับน้ำมันระหว่างนี้เราก็ ให้เขาร้อนสักหน่อยหนึ่ง ระหว่างนี้ ปรุงรสกันเล็กน้อยด้วยซีอิ๊วขาว เหยาะชุบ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  อันนี้ผมไม่ได้ตีอะไรให้ฟูมากมายนะครับไม่ได้ตีแบบโหต้องขึ้น เนื่องจากฟองเดียวครับ น่าเห็นไหม นั่นแหละผมขออนุญาตชุบ ใส่ลงไปหนึ่งกระทงเสร็จอันนั้นเป็นแบบหนึ่งของเรา ตั้งไฟต่อครับยังไม่เสร็จน้ำพริกของเรายังอยู่ครับ เอาเหลืองผัดสักหน่อยหนึ่งเพื่อความหอม นี่วันนี้ใช้สองสีเลย เอาละผมจะใส่สิ่งที่เราโขลกลงไป ผมใส่แล้วครับท่านผู้ชม อันนี้คือสิ่งที่เราโขลกคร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 กไว้ใจเย็นๆนะครับ หมูเราเริ่มสุกแล้วครับ ผมก็เลยจะบอกว่าเราจะใส่น้ำตาลปี๊บ ปรุงรสกันเลย นี่สักหนึ่งปั้นครับป๊อปลงไป น้ำตาลปี๊บจะค่อยๆเข้าไป ปรุงรสความเปรี้ยวของมะขามของเราเรื่อยๆค่อยๆกระจายไปนะครับ ค่อยๆกระจายเขาจะค่อยๆยุบนะครับ ค่อยๆรัดตัวกันเข้าไปเรื่อยๆนะครับ น้ำปลาสักหน่อย เจาะ โอเค อันนี้พิเศษหน่อยท่านผู้ชมครับ ใส่ไปเลย ใครกินน้ำพริกมะขามต้องรู้ครับว่าต้องใส่ครับเขาเรียกว่าลูกโดด สีส้มๆแดงๆใส่เข้าไป โอเคครับปิดไฟนี่ตักก่อน โอ้ย ว้าไปนี่ครับท่านผู้ชมครับแน่นอน ผมจะบอกว่าถ้าท่านอยากได้เปรี้ยวอีกมันก็ไม่ยากครับ ท่านก็แค่มีมะนาว อยู่เคียงข้างแบบนี้สำหรับน้ำพริกมะขามอ่อนหมูสับตรงนี้ พร้อมเขียงไม้มะขามพร้อมเสิร์ฟครับเชิญครับ มาแล้วก็ตักไข่เจียวก่อนเลยนั่น ไข่เจียวหอมๆกินกับน้ำพริกมะขามแบบนี้ ขอชิมน้ำพริกก่อนแล้วกันฮะ มันมีกลิ่นหอมๆ กลิ่นมะขามโดด เข้าปากพอดี นั่นแหละครับที่อยากได้ อันนี้ผมโอเคเลยมันไม่ฝาด มันเปรี้ยวมันมีความหอมของมะขาม รสชาติมันขาดกันไม่ได้ครับระหว่างมะขามพริกขี้หนูกระเทียมกุ้งแห้งสิ่งต่างๆเหล่านี้มันอร่อยถ้าผมจะเติมมะนาวไปสักหน่อยหนึ่งจะเป็นอะไรไปลองดูไหม บีบมะนาวสักนิดนึง นี่ ความหอมสดชื่นมันจะเพิ่มมากขึ้นไหม เปรี้ยวอีกแบบหนึ่ง แต่ก็อร่อยทั้งสองแบบเอ้า ลองดูนะครับน้ำพริกมะขามครับท่านผู้ชมครับ สำหรับน้ำพริกมะขามอ่อนอันนี้นะครับต้องบอกว่ามะขามเป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบที่ท่านสามารถทำได้ไม่ใช่แค่ฝักมะขามอย่างเดียวนะครับใบมะขามอ่อนก็ทำได้แต่มะขามเห็นไหมครับมีประโยชน์ตั้งแต่ลำต้นเอามาทำเขียงเอามาทำสิ่งที่ท่านใช้ในครัวเรือนไม้มะขามเป็นไม้เนื้อเหนียวนะครับแน่นอนครับอายุมันยืนนาน เป็นอีกหนึ่งวัตถุดิบไทยที่ควรส่งเสริมสนับสนุนครับอ้าวครับท่านผู้ชมครับ เรื่องดีๆยังมีอีกเยอะครับสำหรับท่านผู้ชมทุกท่านที่คิดว่าอยากจะให้รายการถึงพริกถึงขิงครับไปดูเรื่องราวที่น่าสนใจที่บ้านท่านระแวกบ้านท่านใกล้บ้านท่านเพื่อนบ้านท่านหรือตัวท่านเอง ส่งนะครับไปรษณีย์อีเมลหรือ Facebook มาหาเราถึงพริกถึงขิงครับพวกเราจะไปหาท่านไปค้นเรื่องราวที่ท่านอยากให้เราดูและน่าสนใจที่คนทั้งประเทศก็อยากรู้ด้วยอย่าลืมนะครับโทรหาเราหรือแนะนำติชมรายการ น้อมรับทุกคำติทุกคำชมขอบคุณมากครับจดหมายถึงผมนะครับขอบคุณมากครับให้กำลังใจดีมากทีมงานมาบอกก็ขอบคุณมากขอบคุณอีกครั้ง ชมหรือติผมก็ขอบคุณทั้งนั้นครับพบกันใหม่สัปดาห์หน้าวันพฤหัส 4:30 ถึงพริกถึงขิงครับวันนี้ผมตั๊กณภัสกรขออนุญาตลากันไปก่อนพบกันใหม่ครับขอให้อร่อยครับสวัสดีครับ อ๋อเขียง ใช้นะแบบนี้ของดีของบ้านเรา